นี่ขนาดยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคนสัมผัสได้ถึงความแบบสดชื่นตลอด มีลมตลอดทั้งปีเลยนะคะดอยช้างต้องปรุงแต่งอะไรมากมาย แต่ก็มีเสน่ห์ในตัวมันอะ ฝนปล่อยๆด้วยอากาศดีด้วย สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะมิวก็ถึงตรงที่ มิวบอกว่าจะพาทุกคนมาชมวิวนะคะ ตรงนี้นี่คือแบบ สวยมากๆอ่ะทุกคน คือแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นทุกคน ที่ไทยก็มีที่ดอยช้างนะคะ เรามีแบบว่า เป็น เป็นเหมือนแบบ สไตล์ญี่ปุ่นเลยอ่ะ ทุกคนจะชอบแน่ๆอันนี้เขายังสร้างไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ว่าคืออะไรอ่ะ เป็นรูปเป็นร่างแล้ว เริ่มแบบ สวยแล้วนะคะ สวยมากทุกคน ชอบไหมคะ ดู ธรรมชาติได้ชม คุ้มมาก ถ้าใครมาพักผ่อนที่นี่คุ้มมาก คุ้มยิ่งกว่าคุ้มอ่ะทุกคน ฟินมากเลยอ่ะ ดูสิแม่ ต้นไม้วิวธรรมชาติ ร้านกาแฟ โอ้โห ทุกคน ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวมิวจะชมบรรยากาศ รอบๆนะคะ feel แบบตอนนี้คืออยู่ญี่ปุ่นนะคะ <laughs> ไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นทุกคน ที่ไทยก็มีนะคะ ที่ดอยช้าง แม่อากาศดีมาก นี่ขนาดยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคนสัมผัสได้ถึงความแบบสดชื่น <laughs> สดชื่นมากๆเฮ้ยอากาศดีอ่ะ เขายังใช้ความแบบเป็นฟากทุกคนใช้อนุรักษ์ไม้ไผ่ทุกอย่าง อ๋อ มีใช้หญ้าคาฟากคือทุกอย่างมันเป็นความแบบธรรมชาติที่ลงตัวมากๆอ่ะแม่มาเดี๋ยวมิวจะพาทุกคนชมนะคะ อันนี้เขายังสร้างไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ อากาศดีมาก ขอสูดบรรยากาศเต็มเต็มปอดหน่อยสิ <laughs> อากาศดีมากเลยนะคะทุกคน ดูแม่ สวยมากๆ ไม่กลับแล้วนะ คืนนี้นอนนี่
ถ้าอยู่ไกลอย่าง
อ้าว <laughs> คุณแม่คุณแม่บอกว่านอนนี่เลยนะคะไม่ต้องกลับคืนนี้ <laughs> ดูทุกคน สวยมากอ่ะ ขอเปิดแมสสูดบรรยากาศเต็มเต็มปอดเลยนะคะทุกคน อากาศดีจริงๆ คือดูรอบๆบริเวณตรงนี้ก็เป็นแบบกาแฟ เป็นต้นไม้ คือเวลาลมมาแล้วมันเย็นอ่ะ ให้ความ รู้สึกแบบ พูดไม่ถูกแต่รู้สึกดี โอ้ยอากาศดีมาก ทุกคนได้ยินเสียงลมไหม อากาศดีมากเลยอะลมมาแบบ ลมมีมีลมตลอด มีลมตลอดทั้งปีเลยนะคะดอยช้างเนี่ย โอ้ย สั่นสั่นสั่นต้นไม้ยังสั่นนะแม่
อย่าเล่นปนนี้
มิวจะบอกว่ามิวมาที่นี่นะคะ ทุกคนจะชอบอย่างหนึ่งที่เป็นพิเศษเลย นี่มิวชอบต้นไม้ต้นนี้ มันรู้สึกว่าดูเหมือนมันไม่มีชีวิตอะแต่มันก็มีเสน่ห์ในตัวของมันอะดู คือ มัน มันมันบอกไม่ถูกอะมันมีเสน่ห์มันสวยมากๆเลยอะดูสิ มาทุกครั้งแล้วแบบตั้งแต่ขับรถขึ้นมาแล้วนะทุกคนวิวมองต้นไม้ต้นเนี้ย มันให้ความรู้สึกแบบยังไงไม่รู้อะแต่ว่ารู้สึกดีมากๆเลยอะดูเหมือนไม่มีชีวิตแต่มันมีชีวิตนะ เนาะ เราจะเนาะสวยมาก แม่เดี๋ยวมีจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศโอ้ยแค่ได้ยินเสียงลมก็ <laughs> รู้สึกดีแล้วอะ วันนี้มีแอบฟ้าร้องนิดนึงนะคะทุกคนแต่ก็ไม่กลัวค่ะ เรา มาชมบรรยากาศธรรมชาติ ฟ้ามืดมาแล้ว นี่เขายังใช้แบบหญ้าคาฟากไม้ไผ่อะไรอย่างเงี้ย ชอบอะไรที่เป็นธรรมชาติอะ ที่แบบไม่ต้องปรุงแต่งอะไรมากมาย แต่ก็มีเสน่ห์ในตัวมันอะ อย่างธรรมชาติอย่างเงี้ย จริงๆเราไม่ต้องแต่งอะไรมากมายก็ได้นะเนี่ย ธรรมชาติสวยมาก จะบอกว่าทุกคนถ้าเกิดอันเนี้ยเขาสร้างเสร็จแล้วอะขึ้นมาพักได้นะคะ แบบจะบอกว่าอาหารก็ธรรมชาติปลูกเองทำเอง อุ้ยแล้วก็เขามีแบบว่าเก็บกาแฟก็ได้นะทุกคนสำหรับใครที่แบบว่า ยังไงอะ สั่งแต่กาแฟใช่ไหมแต่ก็ยังไม่เคยลองเก็บ ยังไม่เคยเห็นกระบวนการทำกาแฟอะไรเงี้ย ก็มาเรียนรู้จากที่นี่ได้นะคะ ถ้าเกิดขึ้นขึ้นมาที่เนี่ยแบบมีอะไรที่น่าเรียนรู้มากๆ อยู่กับธรรมชาติแล้วมีความสุขนะแม่เนาะ
เจ้า
วันนี้พาคุณพ่อคุณแม่มาเที่ยวด้วยนะคะ มามารับบรรยากาศเนี้ย คือมันก็มีความแตกต่างกัน แต่ละที่แต่ละพื้นที่ก็มีความโดดเด่นที่ต่างกัน อย่างดอยช้างที่เนี่ยเขามีความสูงแบบว่าพันกว่า แต่ว่าที่เนี่ยสูงกว่าบ้านมิวสิกนะคะ ที่นี่ก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องของแบบ วิวสวย อ้าวฝนตก แม่ฝนตก อันนี้ขนาดเขายังสร้างไม่เสร็จนะแม่ สวยมากเลยอะเนาะ
อืมยกมือ
เห็นแค่โครงล่างแบบว่า แต่ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็สวยอะ จะบอกว่าขึ้นมาพักผ่อนได้นะคะทุกคน อากาศดีมาก คือ อันเนี้ยอยู่บริเวณแบบ ต้นไม้อะ อบล้อมไปด้วยต้นไม้ กาแฟที่เป็นความแบบธรรมชาติจริงๆ ใครได้ขึ้น ใครได้ขึ้นมาสัมผัสเนี่ยจะประทับใจมากๆ จะบอกว่าสักครั้งในชีวิตอะ ลองขึ้นมาสัมผัสกับธรรมชาติดูนะทุกคน จะรู้สึกว่าคุ้มมากๆเลยชีวิตนี้ ได้ลงมาสัมผัสกับธรรมชาติเนี่ย ล่าสุด ฝนไล่เราแล้ว <laughs> ฟินน่ะทุกคนไม่อยากกลับบ้านแล้วนะคะ <laughs> อยากจะบอกว่าขึ้นมาพักผ่อนได้นะคะทุกคน บรรยากาศแบบนี้หาที่ไหน หาไม่ได้แล้ว นอกจากบนดอย <laughs> วิวแบบ เหมือนอยู่ในสวรรค์บนดอยอ่ะทุกคน สวรรค์จริงๆนะ คือแบบเหมือนชีวิตนี้ได้อยู่กับธรรมชาตินี่คือคุ้มที่สุดแล้วอ่ะ การใช้ชีวิตอยู่อ่ะ จะบอกว่า คือทุกครั้งที่ได้ขึ้นมาสัมผัสกับธรรมชาติ ได้มาดูชมวิว ได้รับลมเย็นๆแบบเนี้ย ให้ความรู้สึกแบบว่า ทำไมมันรู้สึกดีขนาดเนี้ย บางทีเราเครียดๆอยู่นะ แต่ว่านั่งชมวิวแล้วลมพัดมาเย็นสบาย ความเครียดแบบ มันก็หายอ่ะ มันแปลกดีเหมือนกัน ทำไมเวลาอยู่กับธรรมชาติแล้วเรารู้สึกดี ทุกคนรู้ไหม เนี่ยมิวก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่า ทุกครั้งที่ได้อยู่กับธรรมชาติเนี่ยมิวรู้สึกมีความสุขมากๆเอาจริงๆนะ มีความสุขจริงๆ ตอนนี้ฝนปล่อยๆ อากาศดีมาก <laughs> ฝนปล่อยๆด้วยอากาศดีด้วย มิวยังไม่ได้พาไปชมฝั่งโน้นเลยนะทุกคนเดี๋ยวมิวจะพาไปชมฝั่งโน้นไปไหมเพราะว่าฝน ปล่อยๆนิดนึง โอ้โห ไม่ต้องไปแล้วค่ะญี่ปุ่นอ่ะที่นี่ก็มี <laughs> นะ ว้าว แค่ประตูทางเข้าก็เลิศแล้วนะคะ อันนี้เขาแบบ มีความสุข ขนาดฝนตกยังมีความสุขนะคะไปดูห้องน้ำไปไหม สวัสดีค่ะ วันนี้มิวเป็นสาวหวานเลยนะคะทุกคน วันนี้ขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่แล้วนะ จะบอกว่าห้องน้ำก็ยังชมวิวได้นะทุกคน มาแล้ว มีหลายหลังเลยนะทุกคน มีอันนี้เหมือนเป็นแบบว่าเขาทำเป็นร้านกาแฟนะคะ แล้วก็เป็นที่พัก นี่ที่พักก็จะประมาณนี้นะคะ ทำจากฟาก แล้วก็มีแบบว่า อันนี้เขาเรียกว่าอะไร ขาวๆ <laughs> ก็คือเป็นที่นอนนะคะทุกคน คือทุกอย่างมัน ชมวิวได้หมดเลยทุกหลังเลยนะคะ คือวิวแบบหลักล้านจริงอะแม่ วิวแบบฟินอะ คือมากับเพื่อน มากับครอบครัว มากับคู่รักก็ได้นะคะ คือให้ความรู้สึกฟินจริงๆ อากาศดีอะ แล้วก็ อบล้อมไปด้วยต้นไม้ โอ้ยเป็นอะไรที่ฟินมากจริงๆ แล้ววันนี้ก็ฝนตกด้วยนะทุกคน อันนี้คือ feel ฝนตกนะคะ คือ feel ที่แบบฝนไม่ตกก็เป็นอีก feel หนึ่งเลยนะ feel ฝนตกก็เป็นอีก feel หนึ่งเนี่ย feel ฝนตกก็ฟินเหมือนกัน ฟินได้ทุกฤดูกาลเลยจริงๆอะช่วงหน้าหนาวก็หมอกเต็มเลยค่ะ ช่วงฝนตกก็แบบฝนปล่อยๆ อากาศดีอะนะแม่เนาะ ทำไมมัน มันดีแบบนี้อะนี่ อยากจะจะบอกว่าถ้าเกิดเขาสร้างเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ขึ้นมาพักผ่อนได้นะคะทุกคน มิวรู้มิวรู้นะว่าทุกคนอะอัดอั้นมานานไม่ได้แบบไปเที่ยวไปพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าช่วงสถานการณ์โควิดเนาะ แต่ว่าเชื่อว่าในในอีก ปีหน้า หรือปีต่อต่อไปขอให้ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ขอให้ทุกคนสู้ๆนะ เราต้องช่วยกัน ดูแลสุขภาพตัวเองมากๆนะคะ ทุกคน มิวก็อยู่บนดอยเนาะ ก็ทางบนดอยก็ดูแลซึ่งกันและกันค่ะ ก็ ก็ขึ้นมาพักผ่อนได้นะ ถ้าเกิดเขาสร้างเสร็จแล้วอ่ะ มิวก็อยากพาทุกคนมาพักผ่อน <laughs> อากาศดีอย่างนี้ไม่พักไม่ได้แล้วปะ ไม่ต้องไปแล้วญี่ปุ่นอ่ะ อยู่นี่อากาศฟินมาก จะบอกว่า คือ คือเราได้แบบได้ฟินแบบฟินแบบฟินเลยอ่ะทุกคน อยากจะบอกว่า คือมันเป็นความธรรมชาติจริงๆนะ คือบ้านมิวสิกก็เป็นอีก feel หนึ่งไง ที่นี่ก็เป็นอีก feel หนึ่ง อากาศก็ คือแต่ละที่ก็มีจุดเด่นที่ต่างกันเนาะ คือจะให้ความรู้สึกแบบต่างกันอะที่นี่ก็จะแบบชมวิว ไปเก็บกาแฟอะไรอย่างเงี้ย ไปดูกระบวนการทำกาแฟ โอ้โห อะไรจะคุ้มขนาดนี้ ใช้ชีวิตแบบว่าลองขึ้นมาสัมผัสกับธรรมชาติสักครั้งหนึ่งดูนะทุกคน รับรองว่าการใช้ชีวิตเนี่ยคุ้มมากๆเลยอะ <sighs> มีความสุข ทุกครั้งที่อยู่บนดอยอยู่กับธรรมชาตินะ คือยังไงมิวก็จะพูดอยู่คำเดิม ว่ามิวมีความสุขที่ได้อยู่กับธรรมชาติ แล้วถ้าเกิดเรายิ่งแบบอนุรักษ์ต้นไม้ป่าไม้ไม่ทำร้ายป่าอะไรเงี้ย มันอยู่กับธรรมชาติได้อะแม่ เนาะ
เจ้า
โอ้ยมีความสุขอะอากาศมีความสุขแม่ฝนออกฝนหยุดละลองไปดูฝั่งนู้นนะคะอืมแถวนี้ก็สวยคือพอเขาจ้างนี่ไงฟิวใส่ฝน <laughs> โอ้แม่ฟินอ่ะอากาศดีมาก ยังไงก็ยังชอบต้นไม้ต้นนี้อยู่นะคะมิวไม่ไม่ทิ้งนะคะหมายถึงว่าจะกลับมาดูต้นไม้ต้นนี้อยู่เรื่อยๆจนมิวโตเลย ต้นไม้ต้นนี้สวยอะแม่ สวยยังไงไม่รู้อะมิวมิวบอกไม่ถูกแต่ว่ามันสวยมากๆอะหนูชอบต้นไม้ต้นนี้มากแล้วอากาศ
啊，有一面啊，有一面啊。
โอ้มะขามป้อมแม่มะขามป้อมโอ้
我嘛去啊，这别讲讲啊，这。
ทุกคนมะขามป้อม เนี่ยข้อดีของการอยู่บนดอยนะคะ มีของกินเยอะแยะเลย ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ป่า ผลไม้ตามฤดูกาล ผักผลไม้ มีให้เราเลือกสรรให้กินเยอะแยะมากมายเลยนะทุกคน ก็อินยังไม่หรอ
ใหญ่
ขอบคุณมากๆนะคะทุกคน เป็นยังไงบ้างคะ มิวพาทุกคนพาฟินธรรมชาติแล้ว ทุกคนประทับใจไหม ประทับใจเหมือนที่มิวสิกประทับใจไหมคะ <laughs> จะบอกว่า คนดูก็กำลังฟินกำลังฟินอยู่นะคะ <laughs> ขอตัดบทก่อน <laughs> ก็มีความสุขนะคะ ทุกคนวันนี้มิวมีความสุขมากๆ มิวรู้สึกว่าวันนี้ เอ่อมิวใช้ชีวิตคุ้มแล้วอะวันนี้นะ คือพรุ่งนี้ก็ ส่วนของพรุ่งนี้นะคะ วันนี้มิวก็ใช้ เอ่อคุ้มแล้วนะคะ คือพาคุณพ่อคุณแม่มามาเที่ยวด้วยมาพักผ่อนด้วยมารับบรรยากาศแบบ เอ่อเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะ อยู่บ้านก็จะเป็นอีก feel นึงนะทำสวนทำไร่อะไรอย่างเงี้ยหาของป่ากินนะคะ วันนี้ก็พาคุณพ่อคุณแม่มาชิลๆมาดื่มกาแฟมากินเค้กแล้วก็มาชมวิวนะคะ ก็ดีใจที่ แบบว่า ดีใจที่ได้อยู่ได้อยู่กับธรรมชาติ และได้สัมผัสอยู่กับธรรมชาติแบบเนี้ยมิวรู้สึกว่ามิวดีใจมากๆ แล้วก็มีความสุขมากๆเลยนะคะ แล้วก็หวังว่าคนดูก็จะมีความสุขและก็ฟินไปพร้อมๆกับมิวสิกด้วยนะ คือทุกคนชอบไหม ชอบก็คอมเมนต์บอกได้นะคะ คืออยากรู้ว่าชอบ feel นี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมิวก็อยากรู้เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดชอบก็บอกคอมเมนต์มิวสิกด้วยนะคะ <sighs> วันนี้ ฝนตกแบบไม่ได้ตกหนักนะทุกคนแบบปล่อยๆ แบบว่าบรรยากาศกำลังดีอะค่ะ คือมันก็คือแล้วแต่คนชอบเนาะ คือแบบนี้ก็เป็นอีก feel หนึ่งที่แบบให้ความรู้สึกดีเหมือนกัน วันนี้คุณแม่มีความสุขไหม
มีความสุขค่ะ
ดีใจนะทุกคนที่ทุกคนชอบนะคะ ก็หวังว่าทุกคนก็จะชอบเหมือนที่มิวสิกชอบนะ แล้วก็ถ้าเกิดเอ่อเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ขึ้นมาพักผ่อนได้นะทุกคนมิวก็อยากเป็นคนที่ยังไงอ่ะมิวอยู่กับธรรมชาติอยู่แล้วใช่ไหมคะ อยู่กับธรรมชาติสัมผัสอยู่กับธรรมชาติตลอดอยู่แล้วอะไรเงี้ย ถ้าคนข้างล่างอยากขึ้นมาสัมผัสกับธรรมชาติเนี่ยมิวก็อยากเป็นคนหนึ่งที่จะพาทุกๆคนไปชมบรรยากาศแบบเนี้ย อยากให้คนข้างล่างได้ ลองขึ้นมาสัมผัสอยู่กับธรรมชาติแบบนี้ดูนะคะ รับรองว่าฟินมากๆทุกคนฟินแบบฟินอะคือเนี่ย แต่ละหลังก็ให้ความรู้สึกแบบ เนี่ยเป็นความธรรมชาติใช้ฟากไม้ไผ่อะไรเงี้ย แล้วก็หญ้าคา โอ้ทุกอย่างฟินไปหมด <laughs> อยู่กับธรรมชาติ อะไรจะฟินขนาดนี้นะคะ <laughs> ใช้ชีวิตคุ้มแล้วทุกคน จะบอกว่าสักครั้งหนึ่งเหอะลองขึ้นมาสัมผัสกับธรรมชาติดูแล้วรับรองว่าจะแบบ มีความสุขมาก อากาศดีมาก ฝนก็ไม่ได้ตกเยอะนะ ไม่ได้ตกหนักด้วย ตกแบบปล่อยๆแบบอากาศกำลังดีอ่ะ โอ้ แต่ก็ฟ้าร้องนิดนึงนะคะ <laughs> ก็ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ ถ้าเกิดสถานการณ์โควิดซาลงแล้วอย่างเงี้ยก็ขึ้นมาพักผ่อน สักครั้งหนึ่งรู้สึกว่าทุกคนก็อัดอั้นมานานใช่ไหมคะ ไม่ได้ไปเที่ยวนาน <laughs> ขึ้นมาพักผ่อนได้นะคะ ก็อยากจะ ให้ทุกคนได้ขึ้นมาสัมผัสดูกับธรรมชาติแบบนี้ มีความสุขค่ะ จะบอกว่า เอ่อทุกครั้งที่มาสัมผัสกับธรรมชาติอ่ะ มันให้ความรู้สึกดีแบบบอกไม่ถูกเลยนะทุกคน มีความรู้สึกดีมาก ก็ดีใจที่วันนี้คุณพ่อคุณพาคุณพ่อคุณแม่มาเที่ยวนะคะ แล้วก็มารับบรรยากาศแบบเนี้ย เป็นไงคะทุกคน ฟินไหมคะ <laughs> ถ้าชอบบรรยากาศแบบนี้ก็ คอมเมนต์บอกน้องมิวสิกด้วยนะคะ ว่าชอบ feel ประมาณนี้ไหมนะคะ มิวก็จะจะพัฒนาจะพยายามถ่ายทอดวิถีชีวิต แล้วก็ธรรมชาติ ให้ทุกคนได้ชมกันเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่คอยติดตามชมเป็นกำลังใจให้น้องมิวสิกมาตลอด มิวก็จะถ่ายทอดให้ดีที่สุดค่ะ ถ้าเป็นไปได้นะ อยากให้ทุกคนขึ้นมาสัมผัสด้วยตัวเอง คือบางทีอ่ะมิวพูดอ่ะ มันคือมิวพาทุกคนชมแหละ แต่ว่า feel มันแบบไม่เหมือนเราขึ้นมาสัมผัสเองจริง ๆ อ่ะทุกคน ถ้าเกิดทุกคนได้ขึ้นมาสัมผัสนะ โอ้โห เป็นอะไรที่ Amazing มาก ๆ เลยนะคะ คือดีอ่ะ ดีใจ ดีใจไหมคะแม่
ดีใจค่ะ
ก็ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับวันนี้ก็ เป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มให้ก่อนนะคะ ทุกคนถ้าเกิดร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมิวก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจอยากขึ้นมาเที่ยวก็ inbox หรือว่าทักหาน้องมิวสิกได้นะคะ เดี๋ยวมิวสิกจะพาทุกคนมาเที่ยวนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่คอยติดตามชมเป็นกำลังใจให้น้องมิวสิกมาตลอดเลย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ นี่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ตากล้องของเรา <laughs> เป็นยังไงบ้างคะแม่
สนุกมากค่ะ
มีความสุขไหมคะ
มีความสุขค่ะ
วันนี้ คุ้มไหมวันนี้ใช้ชีวิต
คุ้มค่ะ <laughs>
<laughs> ฟินมากๆใช่ไหมคะแม่ จะบอกว่าคุณแม่บอกว่าฟินมากเลยนะคะ แล้วก็ได้กินเค้กไปอร่อยไหมคะ คือตอนนี้พยายามให้คุณแม่ลดน้ำหนักอยู่นะคะ
อร่อย
ไม่ให้กินหวานอะไรเงี้ย กินก็กินหน่อยนึงนะแม่เนาะ
ค่ะ
<laughs> นี่จะบอกว่าทุกคลิปที่ที่ที่ถ่ายลงนะทุกคน นี่แหละตากล้องตัวจริงของมิวสิกนะคะ <laughs> คนนี้แหละค่ะทุกคนคุณแม่สุดสวยของน้องมิวสิกเองนะคะ ทุกคลิปทุกภาพเลยคุณแม่ถ่ายให้หมดเลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่คอยติดตาม ชม แล้วก็ขอบคุณตากล้องของมิวสิกที่ อดทน <laughs> ที่ไม่เหนื่อยในการถ่ายคลิปเลยนะคะ <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะ บอกคอมเมนต์มิวสิกได้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวมิวจะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมนะคะ
ขึ้นมาดอยช้างก็มาดู จุดชมวิวที่นี่ฮะที่นี่เด่นและสูงแล้วก็สวยนะฮะดู
ธรรมชาติอะ
วิวเป็นธรรมชาติหมดเลย
คือฟิน
นะฮะ สวยที่นี่สวยนะฮะ เด่น แล้วก็วิวสวย
เอาจริงๆถ้าเกิดใครขึ้นมาเนี่ยคือแบบ สำหรับคนที่ชอบแบบความแบบสงบอะแล้วก็ตื่นเช้าๆมาคือชมวิวคือแบบถ้าถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวนะทุกคน
อืม
มิวจินตนาการนะคะตอนนี้คือตอนนี้ยังไม่เข้าหน้าหนาวขนาดนั้นเนาะ ถ้าเกิดเข้าหน้าหนาวแล้วอะ feel แบบยังไงอะดูหมอกอะเต็มเนี่ย โอ้โห ฟินมากทุกคน ดู ตอนนี้คืออากาศครึ้มๆพ่อชอบไหม
บรรยากาศที่นี้โอ้ชอบมากครับ
เดี๋ยวจะพาพ่อมาพักผ่อนสักวันหนึ่ง <laughs>
อ๋อบรรยากาศที่นี้เนี่ยคือตั้งใจมาพักผ่อนจริงๆนะฮะ
ใช่
แล้วมาชมดูวิวนะฮะ วิวก็สวย มากเลยนะฮะ
พ่อจะเอาพ่อเลย
ทิวทัศน์ธรรมชาติจริงๆมีต้นไม้ อุดมสมบูรณ์นะฮะมีกาแฟ โอ้ย
ธรรมชาติอะ
ธรรมชาติจริง
อบล้อมไปด้วย ธรรมชาติ